สวัสดีครับมาพบกับคนตกปลาปราจีนบุรี channel นะครับผม วันนี้ก็ออกมาหาตกปลาช่อนหมายข้างทางนะครับ กับคางคกอนะครับผมของร้านอปราจีนฟิชชิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าจะมีแต้มไหมนะครับผม กับเจ้าคางคกอนะครับผม โอ้ย กัดไม่โดนครับเหยื่อขึ้นใบบัวก่อนครับผม โดนแล้วครับมาแล้วครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับ กับคางคกอนะครับผม พุ่งออกมากัดจากใต้ใบบัวเลยครับผม เต็มปากครับ ครับเต็มปากไปเลยครับผม นี่ครับ มานะครับแต้มแรกครับกับคางคกอนะผมของร้านอปราจีนฟิชชิ่งนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะครับ หมายมหาชนก็ยังได้ตัวนะครับผมกับกบอ คางคกอร้านอปราจีนฟิชชิ่ง โดนครับ ไซส์สวยครับไซส์โลครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ กัดคางคกอนะครับผม ไซส์โลเลยครับตัวนี้ครับ กัดเข้าไปเต็มคำเลยครับผม พุ่งออกมากัดจากชาย ป่าบัวเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับฝากกันไปด้วยนะครับกับคางคกอนะครับผม ของร้านอปาจีนฟิชชิ่งนะครับผมโอเคครับ